มาบ้านลุงแล้วนะคะ ดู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 
วันนี้วันอะไร
จ้าเพิ่น ดูย่าให้ลุงถือถุงอะไร
วันนี้วันอะไร
อ้าว เพียง
ไปฝากป้า
บ้างยัง
ฝากป้า
เฮ้ยถือไปเลยล่ะ
โอ้ยไปเลยพี่ก็ไปน้อย
อ๋อนั่นอะไรกล่องอะไรครับ
ไอ้นี่เอาไปฝาก
ไม่รู้กล่องอะไร
อมน้ำมนต์หรือเปล่ามาอมปักดุง
ไปไป
อ๋อ เห็นแม่พี
จะอ้อมจะอ้อมมา
เอา
ทำคลิปเมื่อเช้านี่
ไปไปไป
หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ ใช่แหละ
โอ้ยซื้อไก่มาเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปซื้อไก่ไหมนี่นิก
ของใครนะ
เอาดูคลิปใช่ไหมดู
กี้เลย
เห็นคลิปแม่พีลงอยู่
คลิป
ตา
อ๋อไม่พีมาฝาก
เข้ามาเข้ามา
ของตา
ไอ้จะซื้อไก่ไหมนิกกี้เลย
เข้ามาเลย
มาก่อนหน่อยก่อนหน่อย
ตาฝากผ่านแม่พีเหรอ น่าจะอย่างนั้นแหละ เร็ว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 พี่นิกจะมาออกมาแล้วเร็ววิ่ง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 ไปที่บ้านวิ่ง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 ปุ๊วิ่ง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 
โอ้ยติดแม่
ติดกระเป๋าเหรอ
นิกกี้
สองตัวออกไม่เป็นไรแต่ตัว นี้ออก
ดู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 นิกกี้
ต้องได้วิ่งตาม มันเป็นเพอเลย
ว่าไงครับ
เป็นเพอเลย
อายา
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
โอ
อ้าวตำรวจตำร้วจ
ยโอ้ยโอ้ยมานี่มานี่
กี่
อ้าว
มามา
ทำไมต้องเอาเท้าขึ้นด้วย
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ยกระโดดเสือ
มันรักพี่เสือ
เอารัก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 
นิกกี้นิกกี้นิกกี้
รักรัก
เอ้ย
รักกี้กี้
จำได้ทุกคนนะเนี่ยทำ
มานี่มานี่
อย่า
เป็นเล่นไป จำได้หมดเลยนะเนี่ย
ไปดูดอกทุเรียนกันไหม
เอามาจำได้มันกี้มา
เฮ้ยดอกทุเรียน
เฮ้ย
โอ้เป็นปีแรกที่ทุเรียนออกดอก
มันออกมาแล้วแต่มันจะได้กินเปล่าหรือมันก็ลดบ้างมันลดบ้างอะน้ำอ่ะ
ออกมา
โอ้มีการใส่ปุ๋ยด้วย อุ้ยพวงดอกใหญ่มากเลย
อะไรนะ
ไหนพวงดอกใครเห็นแล้วบ้าง
นั่นไง
นั่นไง้
โอ พี่นิก
เฮ้ย
โอ้โห
ยังไงต้องติดดอกแล้วปีนี้
โอ้ยมันแน่นขนาดนี้เอามือจับไม้เมื่อกี้ไม่ทัน เฮ้ยดู เอฟ ซี ดูดอกใหญ่มากนะฮะ ปาด
ข้างบนก็มีนะ
หนึ่ง สองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มียอดลุงตัดยอดมันเหรอ
ไหนใช่
ตั้งสิบห้าช่อเนี่ยปุ๊
ครับเพราะว่าต้องหลังไม่ให้มันยอดขึ้นยอดสูง
ปา
นั่นไงทุเรียนต้นหนึ่งเข้าไปนั่นไง
ด
เหลือเป็นลูกแล้วนะ
นั่น
ขนุน
ขนุนขนุนก็เป็น แต่มันขึ้นยอดสูงเพราะว่ามันมันมันแข่งกันขึ้นด้วย
แข่งกันที่ลึ่งเลย
อืมทะลึ่งใช่ใช่
โตกับมึง
ภาษาภาคกลางเรียกว่าทะลึ่ง
ไปสวนยางด้วยสวนยางไปบ่อย
ภาคกลางเรียกว่ามันทะลึ่ง
ไปบ้านหนู
โอ้นี่นี่นี่
มันก็โลกว่ากูเลยตื้นกว่ามึงกูต้องโตกว่ามึง
มันแข่งกันขึ้น
พันอะไรนะลุงเนี่ย
อ่าทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดง
หมอนทอง
กิ่งกระโดง
กิ่งกระโดง แล้วกิ่งมันสวยด้วยเนาะกิ่งมันออกมาเหมือนต้นคริสต์มาส
ห้า หก
โอ้สิบห้าช่อนนมานับตรงนี้ได้สิบห้านน
เนื้อกิ่งมันออกเพราะอะไร
ฮะ
มันพร้อมจะมีลูกแล้ว
อ๋อ แล้วตอนเก็บก็ปีนได้ง่ายด้วยไงปุ๊บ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 เนี่ยไต่ขาขึ้นไปทีละ กิ่งทีละกิ่งได้
เห็นเห็นเขาเวลามันมีลูกดกๆเนี่ยเขาก็ล้าง
ใช่ใช่เออนี่สมมติว่ามันมีลูกเยอะใช่ไหมก็ต้องเอาเชือกมัดขึ้นไปหาลำต้นมัน
เขาก็จะมัดขึ้น
ไม่ให้เขาบอกว่าปีแรก ถ้ามันเป็นครั้งแรกอย่าให้มันมีลูกเยอะ
อ๋อเหรอ
ครับต้องเอาออกมั้ง
แปลว่าอันนี้ก็ก็ต้องเอาออกเหรอเนี่ย
ใช่ให้มันติด
ให้มันติดก่อนสิ
ถ้าเกิดว่ามันติด
ให้ให้มาติดก่อน
ถ้าเกิดว่ามันติดประมาณหนึ่งลูก เนี่ยเนี่ยแม่ช่อมันเนี่ย
อ่าหนึ่งช่อ
นี่นี่เนี่ยเขาเรียกว่านี่สายหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อันมีลูกเดียวพอ
อ๋อ
อย่างสายนี้ก็ให้มีลูกเดียวพอ สายนี้ก็มีลูกเดียวพอสามลูก
สายละหนึ่งลูกอ๋อ
ใช่ เพราะมันจะไปเลี้ยงแค่สายหนึ่งลูกหนึ่งสายหนึ่งลูกหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นลูกแฝดมันก็จะแย่งกันกินอาหารมันก็ลูกก็จะไม่สมบูรณ์
ไม่ไม่สมบูรณ์ไม่โตเต็มที่
ตัวนี้เนี่ยไหมเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยก็ได้เนี่ยได้ได้ได้หลายลูกอยู่ คือมันจะออกไปเลี้ยงตัวเดียว
ก็ตุกอยู่
นี่ลูกดอกเดียว
อืม
ถ้าถ้ามันติด
ไม่แต่ดูแล้วมันสมบูรณ์มากเลยเนาะมันแข็งแรงมากเลย
ว่าจะได้กินไหมเนี่ยปีนี้
ดอกใหญ่
เราจะได้กินแล้วคนละเม็ด
คือ
อวบ
คือที่ตอนนั้นค่อยมาแต่งกิ่งแต่งอะไรให้ให้มัน เนี่ยที่แต่งออกเนี่ย คือพยายามให้มัน
ให้มันมีตาออก
มันแข็งแรงใช่ให้มันกิ่งมันแข็งแรงพอที่จะรับลูกได้ไง นี่กำลังจะออกมาเรื่อยๆไหม
อ๋อนั่นน่ะนะออกใหม่มาอีกนั่นน่ะ
ใช่มันจะออกไปเรื่อยๆมันขึ้นอยู่กับเราบำรุงดินมันเนี่ย
ลุงปลูกกี่ต้นมีต้นเดียว
มันจะมีสองต้นเลย
ตอนนั้นปลูกสี่ต้น
มันตายเหลือต้นเดียว
สองต้นสองต้นมันเลี้ยวทำไมวะเนี่ยนะ
มันเอ็ดตามแผนที่เขาแนะนำ
ในนาเราจะจะได้โตขนาดนี้ไหม
ฮะ
มันบอกว่าเอ็ดตามที่ป้าเอสโทรบอก
ในนาเราที่ลุงปลูกมันจะโตขนาดนี้
อ๋อ
เนาะ
ไปแอดบอกสูตรมาบ่
เออป้าเอสบอกสูตรมาว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้
เออ
อืมไปแอดคือใคร
ไม่รู้
ป้าแอดคือเจ้าของสวนธุรกิจ พันล้าน
อ่า
ส่งผลไม้ออกต่างประเทศ
ใช่เขาทำทุเรียนอ่านอกฤดู
อ่า
อืม
เขาเป็น ผู้เกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จแล้วในการทำทุเรียนนอกฤดู
ที่ย่าบอกว่ามันนะคือไอแอนได้ไม่ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ป้าได้ไอแอน
อืม
นะ
ที่เขาบอกว่าป้าเอสแนะนำมันให้ทำ
เออ
ไอแอนไม่ใช่ลุงป้าได้เขาว่า แนะนำให้แอนทำแบบนี้แบบนี้ตาม
ทีนี้ก็เลยบอกว่ามันมีอะไรบ้างที่
อืม
ป้าแอดแนะนำมาแอนบอกหน่อย
อืม
ให้บอกค่อยหน่อยเขาจะได้ทำตาม
ค่อยมาแล้วค่อยโหดนี่นะมันห้องอยู่ครับที่ มันหาย ก็จะดี
ทำไม
มันคอยซองอยู่ทางนั้นมันคอยซองอยู่ข้างใน
ค่อย
อยู่อยู่ข้างใน
ค่อยมาค่อยไม่มีอะไรค่อยมาต่อคลิปค่อยก็เลยเปิดน้ำมาค่อยก็ลด
เรามาเราได้ข่าวในเฮือนแดดแล้วยางรูรูรูมานี่เลยแล้วเปิด
เขาห้ามรถบ่
เขาห้ามลดไม่ให้น้ำโดน
น้ำฮดเลย
อ่า
ไม่ให้น้ำโดนช่อมัน
ไม่ให้น้ำโดนช่อ
ห้ามโดนนะห้ามให้น้ำโดนช่อ
ไม่ให้น้ำโดนช่อดอก
เออค่อยก็มารดเลยแอนคับทีบหนึ่งแอนก็เลยว่าค่อยจะดีน
มันเลาะห้องมาได้ ทาท่าใช่มันห้องอ้าวส่องมันหน่อยมัน
ไอ้มันว่าอ้อ
อ่ะ
ร่องมาได้
ลองยังไง
ไอ้มันว่า
อ๋อซ้ำนั่นมาให้นั่น
หายนะบ่ได้เลยว่าปุ๊
เป็นตะยานเนี่ยเนาะ
ผู้ใดบอกเจ้าฮดห้องอันนี้
เออใครบอกให้เจ้าโหดหยุดแน่มันว่า
เออ
อ้ากัดจนดีนเหรอแม่ดังโพด
นี่อันนี้ควรจะลดเห็นไหมนี่
ผักหวานเหรอ
อ่ะเออ นึกว่าแตน นี่ควรจะลดเห็นไหม ยาชี แต่ยาวถึงมายาชีถึงมา
ดึงสายยางมาก่อน
บอกว่าแปดนาทีมามันแปดนาทีนะ ยาชีมักจะดอก
เดี๋ยวนาทีนี่
ไม่รู้แต่คลิปที่แล้วปังทุกคนเลยเนาะ
ทำไมที่ถ่ายไม่ใช่แม่
ที่นักเรียนกรีดอยู่ที่ปั๊มเนี่ย
โอ้
ตามทุกคน
ดูย่าจะซูมเนี่ยอย่าไม่ต้อง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยถอนออกก่อน
ซูม
จะถอนออกก่อนเพราะว่ามันเป็นวัชพืช
ถ้าตั้งชื่อตามเสือปังแน่นอน
มีค่อยเนี่ยมีฟังไม่ได้เสือไม่ได้ตั้งให้
อ้าว
ถ้าอยากให้ปังทำไงทุบเลย
เออฟังแน่เลย
ปังแน่ๆ ปังปุริเย่ซื้อใหม่
โอ้มะม่วงก็ดูดิ
เอาแล้วป่ะ เปิดแล้วป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเลย ไอ้มะม่วงดูดอกดกมากเลยนะอาจจะกินยังไงเนาะเนี่ยบนหลังคาห้องน้ำ
มันต้องมีปรากฏการณ์อะไรสักอย่างดูวันนั้นเราปีแล้วดอกดอกมะม่วงออกเยอะมาก
อืม
ดูว่านี่มันจะเกิดภัยแล้งหรือภัยน้ำท่วมมาดูนะ
อืมมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ใช่
ธรรมชาติเขาจะบอกเราล่วงหน้า
โอ้เหยียบขี้ม้าด้วย
ธรรมชาติจะบอกเราล่วงหน้า
เราจะรู้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อะไรหมา
อันเด้ในตีนเจ้าหัน
มันเผลอ
ขี้ม้า
อุ้ย
อืมที่อยากเจอ
เปิด
อยากเหยียบขี้จะเจอทอง
เหยียบขี้ม้าขึ้นรถจะพูดเจ้า
ขอบคุณที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ